สวัสดีค่ะ ก็พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ดวงของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน ท่านใดที่เกิดราศีมีนนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงคุณได้นะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ดวงบอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่อยากอยู่คนเดียวนะคะ ไม่อยากพบปะ ไม่อยากสังสรรค์กับใครนะคะ เป็นช่วงที่คือ เรียกว่าอยากใช้เวลากับตัวเองมากที่สุด หรืออยากทบทวนตัวเองนะคะ ทบทวนในสิ่งที่ ผ่านผ่านมานะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะหันเข้าสู่พระธรรมนะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็มีโอกาสไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น ได้ฟังธรรมะมากขึ้น ได้ฟังสิ่งที่ ทำให้ใจคุณนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันปล่อยวางหรือมันปลงนะคะมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีมีนคุณมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าคิดค้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือได้ศึกษาในสิ่งที่แปลกๆนะคะ เช่นศึกษาในศาสตร์ลี้ลับ ศึกษาใน สิ่งที่มันแปลกไปกว่าเดิม สนใจในเรื่องของสิ่งลี้ลับมากขึ้น สนใจ สนใจในเรื่องของศาสตร์ ต่างๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ หรือสิ่งอะไรที่มันลี้ลับ คุณจะสนใจมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่ มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ย ท่านใดเนี่ย จากที่เคยเข้าสังคมเนี่ย ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเข้า พบปะสังสรรค์กับใคร คือไม่ค่อยอยากเข้าสังคม อยากอยู่คนเดียว อยากปลีกวิเวกนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีมีนเป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ย ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เหมือน ความดีอับแสงนะคะ เป็นในลักษณะนี้ ถ้าพูดตรงๆ คือในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่มองคุณไม่ดี นะคะ มองคุณ ในทางลบๆ มองคุณเสียเสียหายนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยนะคะ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวมันมีโอกาสที่ว่า เป็นช่วงที่ไม่ค่อยเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าพูดตรงๆนะคะ แล้วก็หรือจะแปลว่าผู้ใหญ่ที่มีวาสนาน้อยเนี่ย เขาช่วยเหลือคุณไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากจากใครเนี่ย ในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะวาสนาน้อยนะคะ บุญกุศลไม่ถึงคุณ เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ก็คุณทำอะไรคุณก็ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักแล้วแหละในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินการเงินเงินของชาวราศีมีนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ มีเข้ามีออกนะคะ หรือรายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น เอาแน่เอานอนไม่ได้กับเรื่องของการเงินการทองนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ทางที่ดีเนี่ยคุณอย่าประมาทในเรื่องของการใช้จ่าย หรือว่าอย่าประมาทในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองละกัน เพราะว่าการเงินเนี่ยมันมีมันมีเข้ามาเนี่ยมันก็มันก็มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายหรือมีสิ่งบั่นทอนออกไป หรือมีสิ่งมาริดรอนอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าคุณจะหาเงินมาได้จากช่องทางใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะหามาได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกว่ามีถ้ามันเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกไปเลย ดวงบอกมาในลักษณะนี้ เพราะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างมีความแปรปรวนหรือผันผวนเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีน ดวงยังบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ระวังนะ ระวังมีโอกาสมีคดีความเกี่ยวกับการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ หรือเสียเงินไปกับคดีความบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสมีปัญหาหนี้สิน มีการสร้างหนี้ มีการก่อหนี้เพิ่มนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ให้ระวังคดีความให้ดีนะคะ มีโอกาสเสียเงินไปกับคดีความบางอย่างเกิดขึ้นด้วย นะคะถ้าพูดถึงในมุมของสุขภาพเนี่ยชาวราศีมีนนะคะ สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับระบบคอนะคะ คอเจ็บ เจ็บคอตัวร้อน ความดันไมเกรนสายตา นะคะ แล้วก็รวมไปถึง เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ เตะนู่นชนนี่อุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้นะคะ ควร คุณควรดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้ดีนะคะ ควรหาเวลาไหว้พระสวดมนต์นะ หรือถือศีลห้า หรือเป็นไม่ได้ก็กินเจนะคะ นุ่งขาวห่มขาว หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าควรดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้ดีนะคะ อย่า อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำ มี มีเรื่องให้ต้องทำผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โดยง่ายนะคะคำว่าผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเช่นลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไม่ได้ดูแลกราบไหว้ ไม่หรือไปไหนมาไหนไม่กอกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หันหัวนอนปลายเท้าไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นในลักษณะนี้เป็นไปได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยคุณควร กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรหรือดูแลปัดกวาดเช็ดถูเช็ดถูให้ดีทำความสะอาด ห้องพระอะไรให้ดีนะคะ ส่วนถ้าเป็นในด้านของ เพื่อนนะคะดวงบอกว่าเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี่ย คือคุณมีโอกาสที่จะมีคือโดนอิจฉา ตาร้อนจากเพื่อนฝูงจากเพื่อนร่วมงานนะคะมีมิตรที่ไม่จริงใจเจอแต่มิตรที่ไม่จริงใจมิตร มิตรเขาเรียกว่ามิตรมุดมิตรปลอมๆมิตรไม่แท้อะไรเงี้ยเจอแต่เพื่อนกินไม่เจอไม่เจอเพื่อนที่คบหาแล้วนำพาความเจริญมาให้อย่างนั้นไม่มีนะคะในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีมีนจะเจอแต่เพื่อนที่คอย คอยแต่จะซ้ำเติม เจอแต่เพื่อนคอยนินทา นะคะเจอแต่เพื่อนที่หวังแต่ผลประโยชน์ของคุณ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นนะคะก็ต้องพูดตาม ดวงดาวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะถ้าคบหากับ กับเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมมากๆนะต้องบอกว่าในเดือนกันยายนชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะ ถูกชักจูงไปทำในทางที่เสื่อมเสียได้ง่ายนะคะยิ่งถ้าคุณคบปะกับเพื่อนเนี่ย เข้าสังคมหรือไปกับเพื่อนเลยเนี่ยจะไม่ดีนะคะเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ นำเรื่องเสื่อมเสียมาให้กับชะตาคุณนะคะ ถ้าทางที่ดีเนี่ยให้ปลีกวิเวกให้อยู่คนเดียวคบเท่าที่คบ คบเฉพาะเรื่องงานเรื่องอื่นก็คือก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปสุงสิงมากนะคะ ต่อมาถ้าเป็นในด้านของ งานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าดาวการงานตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะ มีงานอะไรที่มันแปลกๆเข้ามาให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ลองทำหรือคุณมีโอกาสได้ศึกษา ศาสตร์ใหม่ๆสิ่งอะไรใหม่ๆที่มันเร้นลับเกิดขึ้นได้ทำงานที่มันข้องเกี่ยวกับ จิตวิญญาณหรือทำงานที่ข้องเกี่ยวเกี่ยวกับความเป็นความตายอย่างนี้ก็ได้นะหรือ มีโอกาสที่จะมีงานบางอย่างที่มันข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะดวงชะตาบอกมาในลักษณะนี้ไม่เช่นนั้นมันจะแปลกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีมีนเป็นช่วงที่ทำงานแล้วมัน ไปหยิบจับงานที่มันไม่ตรงจุดหยิบจับงานที่ไม่ถนัดหรืองานที่ทำมาเนี่ยมันมันส่งผลไม่ดีเท่าไหร่นะคะก็มีโอกาสมีปัญหาทางการงานเกิดขึ้นจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะเรื่องงานทำอะไรก็ยังเป็นไปเรื่อยๆนะคะก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ